เรื่องราวของสายลับ CIA ที่ได้แฝงตัวเข้าไปในอัฟกานิสถานแต่ดันถูกจับได้ ฐานทั้งกองทัพได้ออกไล่ล่าเขา พร้อมกับสายลับของศัตรูอีกมากมาย เขาเอาชีวิตรอดออกมาได้หรือไม่ หากพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังเนื้อหาของหนังเรื่อง Kandahar ได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Movie4U ด้วยนะครับ เรื่องราวได้เริ่มที่ประเทศอิหร่าน พื้นทะเลทรายที่กว้างใหญ่ที่มีโรงงานผลิตนิวเคลียร์ตั้งอยู่ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ และกองกำลังทหารอิหร่านอาวุธครบมือที่ยืนรายล้อม ทอมไอริช เจ้าหน้าที่พิเศษจาก MI6 สายลับหนุ่มที่ปลอมตัวเป็นวิศวกรซ่อมสายไฟ และโอลิเวอร์ ชายหนุ่มที่ปลอมตัวเป็นลูกมือของวิศวกร ทอมกำลังดัดแปลงการเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต พวกเขาสองคนเป็นคนขององค์กรแลงลี่ที่ตั้งฐานอยู่เวอร์จิเนีย พวกเขาปลอมตัวเป็นช่างเพื่อทำภารกิจให้บรรลุเป้าหมาย แม้ว่าทุกอย่างจะดำเนินไปได้สวย แต่ก็ยังมีความเสี่ยงขั้นสูงสุด เมื่อกองกำลังกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ยืนควบคุมการทำงานของพวกเขา และถ้าหากว่าพวกมันมีข้อสงสัยใดๆ อาจจะฆ่าพวกเขาได้ทันที และแม้ว่าท่าทีของโอลิเวอร์และวิศวกรหนุ่มอย่างทอมจะมีพิรุธ แต่เขาก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี ทันทีที่ติดตั้งสายส่งสัญญาณเสร็จเรียบร้อย เขาก็ได้แจ้งข่าวให้กับองค์กรแลงลี่ของเขาทันที พร้อมให้เริ่มขั้นตอนต่อไป เมื่อองค์กรของเขาได้รับการแจ้งข่าว เขาก็ไม่รอช้าที่จะขึ้นโดรนไร้คนขับ เพื่อทำภารกิจในขั้นตอนต่อไป ตัดภาพมาที่ห้องพักของลูน่าครับ นักข่าวสาวผิวสีที่กำลังอัดวิดีโอถ่ายทอดข่าวในห้องของเธอ เกี่ยวกับการละเมิดสัญญาของอิหร่านกับสหประชาชาติ ทันใดนั้น เจมส์สายลับที่ได้แฝงตัวในโรงงานนิวเคลียร์ที่อิหร่าน เขาเป็นคนของเพนตากอน ได้ส่งอีเมลและโทรเข้ามา ลูน่าก็หลุดจากการอัดวิดีโอ เธอรีบเข้าไปดูไฟล์ที่เจมส์ส่งมาให้ทางอีเมล ทั้งหมดเป็นภาพเกี่ยวกับโรงงานนิวเคลียร์ที่มีขนาดมหึมา และเนี่ยคงเป็นข่าวใหญ่ ทันทีทันใดนั้น ลูน่าก็ได้ติดต่อฮานส์ผอ.สำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ ถึงข่าวสารที่เธอได้รับเกี่ยวกับปฏิบัติการลับของ CIA ทำให้ฮานส์รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทั้งสองจะตกลงทำข่าวเรื่องนี้และวางสายไป หลังจากนั้น ทอมและโอลิเวอร์ก็ได้มาถึงบ้านพักของพวกเขา เขาใช้บ้านหลังนี้เป็นที่ตั้งของบริษัทซิบิลิกส์ เมื่อเสร็จภารกิจ พวกเขาก็ได้เดินทางกลับมาพักผ่อน และระหว่างการเตรียมตัวเดินทางกลับนั้นน่ะ ทอมได้โทรหาภรรยาของเขา แม้ว่าการทักทายจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ทว่าภรรยาของเขานั้นก็ต้องการให้เขากลับมาจากภารกิจ เพื่อที่จะได้เซ็นใบหย่าได้สักที การพูดคุยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ก่อนที่ทั้งสองจะวางสายไป ตัดภาพมาที่สนามบินฮารัตอัฟกานิสถาน ทางเข้าด่านตรวจของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง โม โมฮัมหมัดชายลึกลับพูดได้หลายภาษาผู้มีประวัติห้ามข้ามประเทศที่ถูกโรมันเรียกตัวมาทำภารกิจ และแม้ว่าตัวโมจะมีความเสี่ยงอยู่มากที่ต้องผ่านการพิมพ์ลายนิ้วมือที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง แต่เขาก็มั่นใจในอำนาจของโรมัน เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่การแต่งตัวและใส่วิกผม ทันทีที่ผ่านมาได้ด้วยความช่วยเหลือของโรมัน มหาเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองดูไบ เขาก็ได้ผ่านเข้ามาได้อย่างฉิวเฉียด และลูกน้องของโรมันก็ได้จอดรถมารอรับเขาอยู่ก่อนแล้ว และพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังที่พัก กลับมาที่ฐานลับขององค์กรแลงลีรัฐเวอร์จิเนียท่ามกลางการปฏิบัติหน้าที่ละลายเตาปฏิกรณ์อิหร่าน พวกเขาได้ควบคุมโรงงานนิวเคลียร์ทั้งหมด ผ่านการเชื่อมต่อที่ทอมได้ไปติดตั้งไว้ และระเบิดมันผ่านโปรแกรมที่ทีมวิศวกรของแลงลี่ได้เจาะเข้าระบบข้อมูลของโรงงานนิวเคลียร์ ทั้งหมดดูภาพการระเบิดผ่านโดรนไร้คนขับ ก่อนจะลุกขึ้นปรบมือเพื่อยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ ตัดภาพมาที่โรงงานนิวเคลียร์ แม้ว่าการระเบิดจะผ่านไปแล้ว แต่การควบคุมสถานการณ์ก็ยังไม่เรียบร้อยนายพลท่านหนึ่งได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อวนดูสถานการณ์รอบๆ พวกเขาก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้ จนกว่าจะแน่ใจว่าสหรัฐอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือกลุ่ม CIA ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ แล้วเรื่องนี้ต้องสืบสวนอย่างเร่งด่วนที่สุด ที่บ้านพักของทอม เมื่อเขาเห็นการระเบิดจากระยะไกล ก็รู้ได้แน่ชัดว่าภารกิจได้เริ่มไปแล้ว เขารีบเก็บข้าวของทันที เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง ก็จะบอกลากับโอลิเวอร์ และปล่อยให้เขาเฝ้าบ้านให้ดี ตัดภาพมาที่กลุ่มตาลิบันท่ามกลางการประชุมของกลุ่ม ราซุส หัวหน้ากลุ่มตาลิบัน พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากคาฮิลหัวหน้ากลุ่ม ISI จากปากีสถาน พวกเขาถกเถียงกันเรื่องอาวุธและกระสุนที่ขาดแคลน คาฮิลได้แนะนำให้พวกเขาไลฟ์สดและแสดงความเหี้ยมโหดให้โลกได้รับรู้ เช่น การตัดคอ แต่ราซุสก็ไม่อยากที่จะทำเช่นนั้น ระหว่างการประชุม คาฮิลได้เล่นแอปหาคู่ ก่อนที่เขาจะได้ match สาวสวยคนหนึ่ง ยังไม่ทันได้ข้อสรุป ทั้งสองก็แยกย้ายจากกัน ทันทีที่แยกย้ายออกมา คาฮิลก็ได้รับสายจากหัวหน้ากลุ่มของเขา ณ สนามบินดูไบ เมื่อทอมได้เดินทางมาถึง เขายืนลังเลหน้าร้านของฝาก ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปฝากเมียและลูกของเขาดี ระหว่างนั้นก็ได้มีข้อความโทรศัพท์ส่งเข้ามา เขาเปิดอ่านมาทันที และมีสีหน้าที่ตึงเครียด เพราะไฟบินของเขาถูกเลื่อนออกไปอีกหลายชั่วโมง ก่อนจะเดินทางไปตามพิกัดที่ส่งมานั้น ตัดภาพมาที่ห้องของลูน่า ระหว่างการคุยโทรศัพท์กับแฟนของเธอ ทันใดนั้นชายฉกรรจ์จำนวน4คนก็ได้บุกงัดห้องเธอเข้ามาท่ามกลางเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ เธอถูกพวกมันมัดมือมัดเท้าและคลุมด้วยหมวกอีโม่ง พวกมันจับเธอม้วนใส่ผ้าห่มก่อนจะอุ้มออกมาขึ้นรถบรรทุกคันหนึ่งที่ใช้ในการลักพาตัว ตัดภาพกลับมาที่ทอม เมื่อเขาได้อ่านข้อความ เขาก็ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือบ้านของโรมัน พวกเขาทักทายกันอย่างคุ้นเคย และเป็นคนที่มีความอบอุ่นให้กัน ระหว่างเดินเข้ามา ทอมก็ต้องตกใจ เหมือนว่าบ้านของเขากำลังจัดงานปาร์ตี้ ในบ้านน่ะมีฝูงคนมากมายหลายระดับ หลายเชื้อชาติ และศาสนา พวกเขากำลังสนุกรื่นเริง ระหว่างการรอเวลาของไฟล์บินของทอม เขาตั้งตารอที่จะได้บินกลับบ้าน แต่ก็ต้องมาตามคำเรียกของโรมัน โรมันพูดถึงภารกิจเร่งด่วน พร้อมเสนอเงินก้อนโตให้ทอม เริ่มทำภารกิจในวันพรุ่งนี้ แต่ทอมก็ได้ปฏิเสธ เพราะเขาอยากจะเจอหน้าไอดาลูกสาวของเขามากกว่า แต่ทว่าโรมันก็รู้ว่าไอดาอยากจะเป็นหมอ และการจะเรียนหมอนั้นน่ะก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก เขาเสนอเงินเพิ่มให้กับทอมเพื่อทำภารกิจนี้ และจะได้เงินส่งไอดาเรียนหมอ ด้วยเงินจำนวนเนี้ยไอดาจะเข้าเรียนที่ไหนก็ได้ ก่อนจะตกลงรับปากทำภารกิจ ทว่าพอได้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจ ทอมก็ตระหนักได้ว่างานเนี้ยหินมากๆ เขาเสนอให้โรมันหาคนอื่น แต่โรมันก็บอกว่าภารกิจลักลอบปลอมตัวเข้าไปยังฐานใหญ่ของการผลิตอาวุธนิวเคลียร์นั้นน่ะเขาไม่ไว้ใจใครนอกจากทอม เมื่อทอมตกปากรับคำทำภารกิจ เขาก็ขอผู้ช่วยหนึ่งคน และขอคนที่พูดได้ทุกภาษา นอกจากนั้นยังรู้จักพื้นที่แถบนี้เป็นอย่างดีทว่าคนที่ทอมต้องการนั้นน่ะโรมันได้จัดหาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เวลานั้นกลางทะเลทรายแห่งหนึ่งในอัฟกานิสถาน เมื่อทอมได้มาถึง เขาทักทายกับโมอย่างสันติก่อนจะเปลี่ยนชุดให้กลมกลืนกับกลุ่มตาลิบัน จากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปยังเซฟเฮาส์ ระหว่างการเดินทางนั้นน่ะทั้งสองก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกัน ต่อมาลูน่าถูกนำตัวมาขังไว้ทันใดนั้นก็มีพันเอกฟาซาส อาซาดี กลุ่มพิทักษ์ปฏิวัติศาสนาอิสลามของเยรูซาเล็ม เข้ามานั่งสอบสวนเธอ เพื่อถามถึงสายลับที่เข้ามาแฝงตัวในอิหร่าน และบริษัทซีบิลิกส์ที่พันเอกสงสัยว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการระเบิดในครั้งนี้ ทว่าข้อมูลที่ลูน่ามีนั้นน่ะก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของฟาซาส เขาเดินจากเธอไปอย่างเลือดเย็น ปล่อยให้เธอร่ำไห้กอดรูปลูกสาวของเธอที่ฟาซาสเอามาขู่ แม้เธอจะมีความหวังว่าถ้าบอกความลับทั้งหมด ฟาซาสจะปล่อยให้เธอกลับบ้าน แต่นั่นน่ะมันก็แค่เรื่องโกหก ไม่ได้ล้วงความลับ ฟาซาสก็ไม่ได้ทำตามข้อตกลง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอัฟกานิสถาน ทอมและโมได้มาถึงที่พักของเขา ทันทีที่มาถึงทอมก็ได้ทำการจัดแจงอุปกรณ์และเครื่องมือที่ต้องใช้ ระหว่างนั้นโมก็ได้ถามถึงภารกิจที่ทอมได้รับมาครับ ทอมบอกกับโมว่าจะต้องไปที่สนามบินเทแบกทว่าโมก็สงสัยว่าทำไมต้องไปที่นั่น เพราะสนามบินเทแบกมันอยู่ในอิหร่าน แต่ตอนนี้เราอยู่ในอัฟกานิสถาน ทอมก็ได้ถามกลับโมไปว่าโรมันไม่ได้บอกหรอว่าให้มาทำอะไร โมก็ได้แต่บอกว่าโรมันน่ะจ้างให้เขามาเป็นล่ามเท่านั้น ตัดภาพมาที่รอบนอกชายเมืองที่ทอมและโมพักอาศัยอยู่ กลางคืนดึกสงัด โมได้ออกมาพบกับใครบางคน เธอชื่อนาฮา เธอและเขาเข้ากอดกันอย่างคนคุ้นเคย ก่อนจะทักทายและพูดคุยถามถึงความเป็นอยู่ของกันและกัน จากนั้นนาฮาก็ได้เล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นที่นี่ ที่รายล้อมไปด้วยกลุ่มตาลิบัน หมอ ครู ด็อกเตอร์ นักวิชาการ ต่างก็ต้องถูกกดขี่ด้วยกลุ่มตาลิบัน ก่อนที่โมจะชวนให้นาฮาหนีไปกับเขา แต่ทว่านาฮาก็ไม่อาจจะทำได้ จากนั้นทั้งสองก็กอดร่ำลากัน โมก็มาหาลูกชายของเขา เขาร้องไห้สะอื้นเสียใจหน้าหลุมศพของลูกชาย ท่ามกลางความโกลาหลเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์ที่ถูกทำลาย และการหายตัวไปของลูน่า สำนักข่าวทุกช่องได้ออกข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ และข่าวรั่วจากเพนตากอนทำให้ทีมของทอมกับโอลิเวอร์ถูกเปิดโปงเรื่องที่เขาปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ซิบิลิก ระหว่างการสนทนาของโรมันกับทอม เขาก็ติดต่อกับโอลิเวอร์ไม่ได้ และแน่นอนว่าพันเอกฟาซาสได้บุกไปถึงบ้านของโอลิเวอร์และสังหารเขาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นโรมันก็ได้สั่งให้ยกเลิกภารกิจและให้อดทนรอ โรมันจะช่วยพวกเขาออกมาครับ ที่หมู่บ้านที่ทอมกับโมมาหลบอาศัยอยู่ สายลับคนหนึ่งได้ส่งรูปคนที่น่าสงสัยว่าจะเป็นคนที่วางระเบิดเตาปฏิกรณ์ให้กับพันเอกฟาซาส เมื่อได้ดูรูปเขามั่นใจได้ทันทีว่าคือคนคนเดียวกัน ก่อนจะเริ่มปฏิบัติการจับกุมทอม เขาก็ได้แจ้งข่าวให้กับหัวหน้ากลุ่ม ISI จากนั้นก็ส่งสารถึงคาฮิลให้มาที่ฮารัตโดยเร็ว เขากำชับให้คาฮิลจับทอมให้ได้ก่อนพวกอิหร่าน เขาต้องการจับเป็น เพราะเขาจะเอาทอมไปขายในตลาดมืด ต่อมาที่ห้องประชุมของโรมัน ระหว่างการเจรจาถึงแผนการช่วยเหลือทอม พวกเขาก็เป็นกังวลอย่างมาก เพราะในอัฟกานิสถานนั้นน่ะมีคนหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็น ISI อัลกออิดะ จีน อินเดีย อิหร่าน และอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ภารกิจไปช่วยเหลือทอมในครั้งนี้เป็นไปได้ยาก แต่ทว่าก็ยังมีกลุ่ม SAS ที่เป็นกองกำลังตามล่าหัวหน้ากลุ่มอัลกออิดะ เขาอาจจะขอให้กลุ่ม SAS เนี้ยเข้ามาช่วยเหลือทอมและโมออกไป ก่อนที่จะวางแผนให้ทอมและโมไปพบกันที่จุดนัดพบที่อยู่ใน Kandahar แม้ว่าระยะทางอาจจะไม่ใช่ตัวปัญหา แต่อุปสรรคคือกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่มที่อาจจะบุกจับตัวพวกเขาและเอาไปขายที่ตลาดมืด กลับมาที่บ้านพักของทอมและโม พวกเขารีบทำลายหลักฐานและมีเวลาเก็บของเพียง 15 นาที ก่อนที่จะออกเดินทางไป Kandahar ท่ามกลางความสงสัยของโม เขาก็ได้แต่เก็บของตามคำสั่งของทอม ตัดภาพมาที่คาฮิล ระหว่างการเดินทางมาเพื่อจับตัวของทอม เขาได้ติดต่อกับลูกน้องของเขาที่หมู่บ้านตาลิบัน คาฮิลสั่งให้ลูกน้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่เขาจะไปถึง ตัดภาพกลับมาที่ทอมและโม ระหว่างการหลบหนีออกจากที่พักนั้นน่ะก็ได้รับการช่วยเหลือจากแลงลีที่บินโดรนไร้คนขับชี้เป้าพิกัดเส้นทางหลบหนีให้กับทอม ระหว่างการหลบหนีทอมและโมต้องเปลี่ยนรถเพราะคันปัจจุบันนี้มันสะดุดตามมากเกินไป พวกเขาแวะเปลี่ยนรถที่ตลาดแห่งหนึ่งและทำการหลบหนีต่อไป ทว่ามีรถอีก2คันตามหลังเขามาติดๆท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด ฟาซาสเลือกที่จะลงจากรถพร้อมกับปืนพก เขาตั้งใจมุ่งหน้าเดินมาหาทอมและโมที่รถ ทว่าระหว่างการเดินนั้นน่ะก็ได้สวนกับคาฮิลที่มาด้วยมอเตอร์ไซค์และสวมหมวกกันน็อกปิดทึบทำให้เขาตั้งข้อสงสัยและให้ลูกน้องจับตาดูไว้ว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะอาจจะเป็นพวกเดียวกับทอม ระหว่างที่รถติดอยู่นั้น ทอมต้องการที่จะขับเปลี่ยนเส้นทางทว่ารถดันมีปัญหาทำให้พุ่งชนคันหน้าจนทำให้เจ้าของรถคันหน้าลงมาดูเมื่อเกิดเหตุรถชนก็ทำให้เป็นจุดน่าสนใจขึ้นมามากขึ้นเจ้าของรถตะโกนเรียกตำรวจทว่าทอมก็ใช้เงินปิดปากเพื่อจบปัญหาก่อนจะมองกระจกและเห็นกลุ่มคนพร้อมอาวุธปืนทันใดนั้นเองเขาก็รีบซิ่งรถเพื่อที่จะหลบหนีออกไปท่ามกลางรถที่ติดจนจอดนิ่งเขาเปลี่ยนทิศทางขับฝ่าเข้าไปในตลาดคาฮิลเห็นแบบนั้นน่ะก็มั่นใจได้ทันทีเขาจึงรีบขับรถตามรวมถึงพวกของฟาซาสระหว่างการไล่ล่าของฟาซาสและคาฮิลพวกเขาสองกลุ่มได้ปะทะกันคาฮิลเริ่มทักทายด้วยคาร์บอมใจกลางสี่แยกกลางตลาดฟาซาสได้แต่ยืนงงและปล่อยให้เขาหลบหนีไปแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าชายที่อยู่ภายใต้หมวกกันน็อกคนนั้นน่ะคือใคร การหลบหนียังดำเนินต่อไปบนถนนหลวงหมายเลขหนึ่งที่โมได้แนะนำเส้นทางแต่ทว่าทอมเลือกที่จะใช้ทางอ้อมในการหลบหนีเพราะรู้ว่าพวกมันไปดักหน้าและแม้ว่าจะใช้ทางอ้อมแต่ก็ยังโดนกลุ่มตาลิบันขับรถมาดักหน้าได้และยิงปืนอัดเข้ามาที่รถของเขาทันทีแต่เขาก็พุ่งชนพวกมันและก็ขับผ่านไปได้แต่ก็โชคร้ายเพราะกระสุนได้ยิงมาโดนล้อรถของเขา ระหว่างรอเปลี่ยนยางอะไหล่โมทำการเปลี่ยนยางทอมยืนคุมเชิงทว่าทั้งสองเนี่ยก็ได้ทะเลาะกันเพราะโมตั้งใจมาที่นี่แค่เป็นล่ามและเขาต้องการตามหาน้องเมียที่หายตัวไปจากนั้นทอมและโมก็แยกจากกันแต่ขณะที่โมกำลังโบกมือบ๊ายบายทอมเขาก็ต้องวิ่งหนีกลับมาที่รถเพราะคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่ซึ่งไม่ทราบกลุ่มทอมได้ยิงสกัดไว้ทันและให้โมเรียกมันออกมาทันทีที่โมตะโกนเรียกเป็นภาษาอิสลามเด็กน้อยก็ได้โชว์ตัวออกมาก่อนจะโยนปืนแล้ววิ่งหนีไปจากนั้นทอมและโมก็ได้นั่งปรับความเข้าใจกันก่อนจะใส่ล้ออะไหล่และขับรถมุ่งไปยัง Kandahar และทอมก็รับปากว่าจะช่วยโมตามหาน้องเมีย ตัดภาพมาที่คาฮิลแม้ว่าเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปดักรอบนถนนหมายเลขหนึ่งแต่ก็ต้องย้อนกลับมาเมื่อลูกน้องได้รายงานว่าพวกทอมและโมได้อ้อมรถมาเส้นทางนี้เขาก็ได้เลี้ยวกลับมาทันทีระหว่างทางที่ตามมาก็ได้เจอกับเด็กน้อยที่ทอมเพิ่งปะทะด้วยแล้วก็ปล่อยตัวมาคาฮิลได้คุยกับเด็กก่อนจะส่งรูปทอมให้เด็กดูก่อนที่เด็กจะบอกว่าพวกทอมและโมได้มุ่งหน้าไปทางไหน ระหว่างการหลบหนี ทอมได้เปลี่ยนเส้นทางโดยการขับตัดผ่านทะเลทรายจนเข้าถนนหลัก พวกเขาเดินทางอย่างต่อเนื่องแบบไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืน และเหลืออีกประมาณ 20 ไมล์จะถึงที่หมาย และระหว่างที่กำลังขับรถอย่างเงียบสงบนั้นน่ะ ปราศจากการไล่ล่ามาหลายชั่วโมง ทันใดนั้นก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ตามมาจากทางข้างหลัง พวกมันเปิดฉากยิงทักทายทอม และทอมก็ยิงสวนกลับทันที การไล่ล่าเป็นไปอย่างต่อเนื่อง พวกเขาถูกยิงจนรถเสียหลักทำให้ต้องลงเดินแทน ทอมสั่งให้โมวิ่งหนีไป ทอมยังคงยืนยิงคุมเชิงไว้ที่รถด้วยสถานการณ์ที่มืดมิด ช่วงเวลากลางคืนทำให้คนบนเฮลิคอปเตอร์ไม่อาจจะหาทอมและโมเจอ และอีกอุปสรรคหนึ่งด้วยการปะทะกันทำให้เต็มไปด้วยความยุ่งยาก เพราะทอมหลบตามซอกหิน แม้ว่าเขาจะส่งคนบนฮอลงมาสำรวจตามภาคพื้นดิน แต่ก็ต้องโดนทอมเก็บไม่เป็นท่า ทอมและโมพยายามที่จะหลบตามซอกหิน แต่เขาก็ต้องยิงปืน เพราะมีคนกำลังไล่ล่าพวกเขาทำให้เสียงปืนและแสงไฟระบุพิกัดของเขา จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็วนกลับมายิงถล่มเขาตามพิกัด แต่ก็พลาดเป้าไป และเมื่อทอมคิดแผนถล่มเฮลิคอปเตอร์ได้ เขาก็ออกมายืนเป็นเป้าให้พวกมันเห็นชัดๆ ก่อนจะโยนระเบิดดักหน้า และพวกมันก็บินถลาหมายจะเล็งปืนมาที่ทอม ทว่าระเบิดก็ทำงาน ส่งผลให้เฮลิคอปเตอร์โดนแรงอัดจากระเบิดจนเสียหาย และเสียการควบคุมจนตกสู่พื้นและก็ตายในที่สุด กลับมาที่ฐานลับของแลงลี่ เมื่อพวกเขาพบว่าขาดการติดต่อกับโรมัน ไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือไม่ ทว่าโรมันก็ได้มาพบกับกองกำลังจำนวนหนึ่ง ในการหลบหนีของทอมและโม พวกเขาเดินมาได้พักหนึ่งจนต้องนั่งพักชั่วคราว เพราะโมต้องการที่จะละหมาด จากนั้นน่ะทั้งสองก็ได้นั่งพักและแบ่งปันอาหารและน้ำซึ่งกันและกัน ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องเก่าๆของทอม ทอมเล่าถึงเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่เป็นล่าม พวกเขาถูก ISI จับแขวนคอ ทอมพยายามอยู่หลายครั้งที่จะพาเพื่อนเขาคนนี้หนีไปอยู่อเมริกา แต่ก็ไม่ทัน ทั้งสองพูดถึงลูกของพวกเขา โมปลอบทอมว่าต้องรอดกลับไปให้ได้ เพื่อกลับไปกอดไอดาลูกสาวของทอม รุ่งเช้าพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ ระหว่างการเดินทางกลางทะเลทรายที่หนึ่ง เมื่อทอมและโมได้เดินทางมาถึงตรงนั้น ทันใดนั้นกลุ่มทหารที่มาพร้อมด้วยขบวนรถและอาวุธครบมือก็ได้มารับเขา ทว่าการมารับนั้นไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ พวกมันเล็งปืนมาที่พวกเขา ก่อนที่ทอมจะให้โมตะโกนบอกพวกมัน ว่าเราเป็นเพื่อนของอิสเบลรามานี ผู้นำทหารที่มีอิทธิพลในย่านนี้ เขาทำงานรับจ้างให้กับคนหลายกลุ่มที่จ่ายค่าจ้างให้กับเขา ไม่ว่าจะอเมริกา รัสเซีย หรือตอนนี้ที่กำลังทำงานให้กับตาลิบัน จากนั้นทอมและโมก็ได้ขึ้นรถมากับกลุ่มทหารนั้น พวกมันพาเขามาที่ฐานทัพของอิสเบล และเมื่อเข้าพบกับอิสเบล ทอมทักทายและสวมกอดเขาอย่างคนคุ้นเคย พวกเขาทักทายกันด้วยดี ก่อนจะแนะนำให้โมได้รู้จัก และเหมือนว่าโมไม่ค่อยจะเป็นมิตรด้วยกับชายผู้นี้เท่าไหร่ ก่อนที่จะเข้าเรื่องที่ทอมต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาก็ได้ทานอาหารด้วยกัน และเล่าถึงความหลังที่ทอมมาช่วยอิสเบลไล่ล่าอุสมะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของโมกับกลุ่มของอิสเบล เขาบอกว่าอิสเบลคือกลุ่มก่อการร้ายที่ฆ่าลูกชายของเขา สถานการณ์เต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่ออิสเบลส่งปืนให้กับโม เพื่อให้เขาได้แก้แค้นแทนลูกชายของเขา แต่โมก็ไม่อาจจะทำได้ เขาได้ทิ้งปืนลงและออกมาสงบสติอารมณ์โดยการช่วยเหลือของอิสเบล ทอมและโมได้รถยนต์สำหรับเดินทางมาหนึ่งคัน และโดยการหักหลังของอิสเบล เขาได้รายงานข่าวการเดินทางของทอมและโม ส่งต่อให้กับหัวหน้ากลุ่ม ISI ทันใดนั้น เขาก็โทรแจ้งคาฮิลทันที ถึงที่หมายที่ทอมและโมกำลังจะไป หลังจากวางสาย คาฮิลก็ได้โทรหาราซุสต่อ บนรถคันใหม่ของทอมและโม ระหว่างการเดินทางที่เต็มไปด้วยความราบรื่นนั้นจู่ๆก็มีกองกำลังหนึ่งพุ่งเข้ามาหาพวกเขา พวกมันล้อมทอมและโมเอาไว้ด้วยรถ4คันและอาวุธครบมือ ทอมรู้ได้ทันทีว่าเนี่ยเป็นผลงานของอิสเบล ทอมและโมถูกกลุ่มตาลิบันจับตัวมา ราซุสซ้อมและทรมานพวกเขา ระหว่างนั้นหมู่บ้านตาลิบันของราซุสก็ถูกจู่โจมโดยกลุ่มไอซิส ทว่ากลุ่มไอซิสเนี้ยเป็นโรมันปลอมตัวมา ราซุสเข้าใจว่านี่คือกลุ่มไอซิส เขาก็ได้รีบโทรไปขอความช่วยเหลือจากคาฮิลทันที การจู่โจมเป็นไปอย่างดุเดือด มีทั้งปืนกล ระเบิด ขีปนาวุธ RPG โรมันแอบเข้ามาในค่ายของพวกมันได้ และเขาเข้ามาช่วยทอมทันที จากนั้นทั้งสองก็ได้แยกย้ายไปช่วยโม ก่อนจะเจอเขาถูกมัด และโดนทรมานร่างกายเต็มไปด้วยเลือด และเมื่อคาฮิลได้มาถึงหมู่บ้านตาลิบันนั้นน่ะ เขาก็มองออกทันทีว่าเนี่ยคือกลุ่มไอซิสปลอม ระหว่างนั้นน่ะเขาก็มองเห็นทอมที่กำลังหลบหนี และให้ลูกน้องขับรถตามทันที ท่ามกลางการหลบหนีบนทะเลทรายผืนใหญ่ ทอมถูกไล่ล่าจากคาฮิล พวกมันน่ะตามติดตลอดเส้นทางที่ขับออกมา โรมันได้จังหวะก็เปิดซันรูฟยิงสวนกลับเป็นระยะทว่าโรมันเขาก็โดนยิงเช่นกัน เขาเลือกที่จะสละตัวเอง เขาก็กระโดดลงจากรถเพื่อถ่วงเวลาให้ทอมและโม คาฮิลยิงเขาอย่างไม่สนใจ และขับมอเตอร์ไซค์ตามพวกเขาต่อ และยังสั่งให้ลูกน้องให้เตรียมพร้อม พวกมันยิงปืนโคกสกัดพวกเขาไว้ ก่อนที่กลุ่ม SAS จะมาถึง อีกเพียงไม่กี่กิโลเมตรข้างหน้าเนี่ยก็จะถึงฐานทัพของสหประชาชาติแล้ว ทอมและโมโดนล้อมจากทุกทิศทาง พวกมันมีอาวุธทุกรูปแบบ ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีรถอีกคันขับมาประกบด้านข้าง และยิง RPG เข้าที่รถทันทีทำให้รถระเบิดและเสียหลัก ทอมและโมคลานออกมาจากรถมาได้ ทันใดนั้นน่ะคาฮิลก็ขับมอเตอร์ไซค์มาถึง ทอมและคาฮิลดวลปืนใส่กัน แม้ว่าทอมจะโดนยิง แต่เขาไม่เข้าจุดสำคัญ แต่คาฮิลอ่ะโดนปืนยิงเข้าจุดสำคัญจนลงนอนกับพื้น จากนั้นกองกำลังตาลิบันพร้อมรถมากกว่า 50 คัน ก็รีบขับเข้ามาทันที ระหว่างการสังเกตการณ์ด้วยโดรนไร้คนขับของแลงลี่ พวกเขาตั้งใจที่จะช่วยทอมและโม แต่ทว่าก็ไม่มีอำนาจสั่งการโจมตี แต่เขาก็ไม่อาจยืนดูทอมและโมถูกฆ่าตายไปเฉยๆ เขาพร้อมที่จะสละตำแหน่ง และสั่งให้โดรนไร้คนขับโจมตีทันที เมื่อสิ้นสุดคำสั่ง ระเบิดจากโดรนก็ได้ทำงาน พวกตาลิบันโดนถล่มเละ เมื่อเห็นแบบนั้นน่ะทอมและโมก็รู้ว่ายังมีความหวัง ทอมพยุงโมไปขึ้นรถฮัมวีและรีบขับเข้ามาที่ฐานให้ทันเวลาก่อนเครื่องบินจะออก และทั้งสองก็ขึ้นเครื่องมาได้ทันเวลาด้วยความช่วยเหลือจากการตัดสินใจออกคำสั่งเกินหน้าที่ที่สั่งให้ทิ้งระเบิดถล่มกลุ่มตาลิบันจากโดรนไร้คนขับ ระหว่างการเดินทางกลับ ทอมได้พบกับลูกสาว เธอมารอรับทอมที่สนามบิน โมได้กลับบ้านของเขาและสวมกอดกับภรรยาและลูกชาย ลูน่านักข่าวสาวก็ได้ถูกปล่อยตัวให้กลับบ้าน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่อง Kandahar ปี 2023 เรื่องราวของสายลับ CIA ที่ได้แฝงตัวเข้าไปในอัฟกานิสถาน แต่ก็ดันถูกจับได้ ทหารทั้งกองทัพได้ออกไล่ล่าเขา พร้อมกับสายลับของศัตรูอีกมากมาย เขาต้องหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับล่ามคู่ใจของเขา เนื้อเรื่องเข้มข้นและสมจริงสุดๆ ใครที่ชอบหนังการเอาตัวรอดและล่ะก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาด และก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Movie4U ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ